ความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของการเรียนรู้ทฤษฎีจากหนังสือ หรือการสอบให้ได้คะแนนดีที่สุด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการมีทัศนคติที่ถูกต้อง และหนึ่งในทัศนคติที่สำคัญที่สุดที่คนประสบความสำเร็จมักมีคือความถ่อมตัว คำถามคือทำไมคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดถึงถ่อมตัวที่สุด คำตอบอยู่ที่ความเข้าใจในตัวเองและโลกที่เราอยู่ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้มองว่าเขาคือคนที่ดีที่สุดหรือเหนือกว่าคนอื่น แต่เขามองว่าการเรียนรู้คือกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้จะประสบความสำเร็จมากมาย แต่เขายังคงรู้ว่าโลกใบนี้ เต็มไปด้วยสิ่งใหม่ ๆ ที่ต้องเรียนรู้ และไม่มีใครสามารถรู้ทุกสิ่งได้ การนอบน้อมช่วยให้เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ คนที่ถ่อมตัวมักจะมองเห็นคุณค่าของการเรียนรู้จากผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหน พวกเขาจะไม่ปิดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นหรือคำแนะนำจากผู้อื่น เพราะพวกเขารู้ว่าการรับฟังผู้อื่นจะทำให้เขาเติบโตได้มากขึ้น คนที่มีความถ่อมตัวจึงมักเป็นคนที่พร้อมจะรับคำติชมและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ความถ่อมตัวไม่ใช่การขาดความมั่นใจ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าความถ่อมตัวหมายถึงการไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ความจริงแล้วคนที่ถ่อมตัวจริง ๆ มักจะมั่นใจในความสามารถของตัวเอง แต่เขารู้ว่าการถ่อมตัวเป็นการแสดงออกถึงความเคารพในผู้อื่น มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับว่าตัวเองด้อยกว่าใคร แต่หมายถึงการยอมรับว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้เพียงลำพัง และยังคงต้องการการสนับสนุนและความร่วมมือจากคนอื่น การเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลว คนที่ถ่อมตัวจะไม่หลงลืมว่าความสำเร็จมาจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด แทนที่จะมองความล้มเหลวเป็นสิ่งที่น่าอาย พวกเขาจะมองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้ ทุกครั้งที่เกิดความผิดพลาด พวกเขาจะพยายามหาสาเหตุและปรับปรุง และสิ่งนี้เองที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความถ่อมตัวยังช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคงกับคนรอบข้าง คนที่ถ่อมตัวจะไม่พยายามเอาชนะ หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกด้อยกว่า แต่เขาจะเปิดใจรับฟังและเคารพความคิดของคนอื่น การให้เกียรติผู้อื่นและยอมรับในความแตกต่างจะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกว่า เคล็ดลับที่โรงเรียนไม่เคยสอน ในโรงเรียนเราเรียนรู้ทฤษฎีและวิชาเฉพาะทางมากมาย แต่ไม่เคยมีการสอนเกี่ยวกับทัศนคติที่สำคัญในการประสบความสำเร็จ ความถ่อมตัวคือหนึ่งในเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดมักมี มันไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก แต่มันคือการที่เรารู้จักตัวเองเข้าใจโลก และพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต เมื่อเรามีความถ่อมตัวเราจะสามารถพัฒนาตัวเองในทุกด้าน และไปถึงความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ บทเรียนที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ความถ่อมตัวไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมแพ้ หรือเป็นคนที่ไม่กล้าพูดสิ่งที่คิด มันหมายถึงการเปิดใจรับฟังผู้อื่น ยอมรับข้อผิดพลาด และพร้อมที่จะพัฒนาไปข้างหน้า สิ่งนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จที่สุด สามารถยืนหยัดอยู่ในจุดสูงสุด และยังคงเติบโตต่อไปได้อย่างไม่หยุดยั้ง หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตและประสบความสำเร็จในแบบที่ยั่งยืน จงเริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวและเคารพผู้อื่น เพราะการถ่อมตัวคือพลังที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและแข็งแกร่ง การถ่อมตัวไม่เพียงแต่เป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณต่อทุกโอกาสที่ได้มา คนที่ถ่อมตัวมักจะมองว่าความสำเร็จเป็นผลจากการร่วมมือของหลายๆ คน และเขามักจะไม่ลืมที่จะให้เครดิตกับผู้อื่นที่ช่วยเขามาในเส้นทางแห่งความสำเร็จ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเปรียบเทียบ การถ่อมตัวทำให้เราสามารถรักษาความสงบภายในใจ และไม่ถูกหลงไหลไปกับความสำเร็จหรือความยิ่งใหญ่ของตัวเอง เมื่อเรานอบน้อมเราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องพิสูจน์อะไรกับใคร แต่เราจะรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงคือการพัฒนาตัวเองและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ การสร้างความสุขในชีวิต การถ่อมตัวยังช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้น เพราะเราไม่ต้องแบกรับภาระในการต้องทำให้ทุกคนเห็นว่าเราดีที่สุด เราสามารถใช้ชีวิตอย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกลัวการสูญเสียสถานะหรือการยอมรับจากคนอื่น คนที่ถ่อมตัวมักจะไม่พยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่เขาจะเป็นตัวของตัวเองและยอมรับข้อดีและข้อบกพร่องของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจ และพบความสุขในทุกวัน การนำความสำเร็จมาใช้ในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเราถ่อมตัวและเข้าใจความสำคัญของการร่วมมือและการช่วยเหลือผู้อื่น เราจะสามารถใช้ความสำเร็จของเราในการสนับสนุนคนรอบข้างได้ คนที่ประสบความสำเร็จและมีความถ่อมตัวจะมักรู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะผู้อื่น แต่มาจากการทำให้คนรอบข้างเติบโต และประสบความสำเร็จไปพร้อมๆ กัน การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเราไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ แต่ยังทำให้เราเรียนรู้และเติบโตขึ้นเองด้วย ความถ่อมตัวทำให้เราเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนคนที่ถ่อมตัวจะรู้ว่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตมีสิ่งที่สามารถเรียนรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว เขาจะมองเห็นโอกาสในการเติบโตในทุกๆ สถานการณ์ และไม่เคยหยุดที่จะหาความรู้ใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาตัวเอง การถ่อมตัวทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราไม่ยึดติดกับการคาดหวังหรือภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบ เราจะสามารถเผชิญหน้ากับความยากลำบากในชีวิตได้อย่างมีความยืดหยุ่น การยอมรับข้อผิดพลาด และการไม่หลงไปในความสำเร็จที่ชั่วคราว จะทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่ง และพร้อมที่จะก้าวต่อไป ไม่ว่าการเดินทางจะยากเย็นแค่ไหน ความถ่อมตัวทำให้เรามีความเข้าใจ และความมุ่งมั่นในการเดินหน้าไปข้างหน้า การสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ในท้ายที่สุดการถ่อมตัวไม่เพียงแต่เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่ยังเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ยั่งยืน เมื่อเราถ่อมตัวเราจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมั่นคง และเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง อนาคตที่เราสร้างขึ้นมาจะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของความพยายามเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นผลจากการร่วมมือและการให้เกียรติผู้อื่นในทุกๆการกระทำ สุดท้ายความถ่อมตัวทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย การเรียนรู้ที่จะถ่อมตัวและเคารพผู้อื่นคือการให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ความสำเร็จชั่วคราวหรือสิ่งที่เราได้รับมา แต่คือการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตที่มีความสุข ความสัมพันธ์ที่ดี และการเติบโตที่ยั่งยืน เมื่อเรามีทัศนคติที่ถ่อมตัวเราจะสามารถสร้างชีวิตที่สมดุล และเต็มไปด้วยความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ การยอมรับและการเรียนรู้จากความล้มเหลว หนึ่งในสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดมักทำคือการยอมรับความล้มเหลวและเรียนรู้จากมัน ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นแค่ก้าวแรกในการเรียนรู้ คนที่ถ่อมตัวจะไม่เห็นความล้มเหลวเป็นความล้มเหลวที่ไม่อาจกู้คืนได้ แต่เขาจะมองมันเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า ความล้มเหลวช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนของตัวเอง และสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ การเรียนรู้จากความผิดพลาดช่วยให้เราแข็งแกร่งขึ้น และพร้อมที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ความถ่อมตัวและความสำเร็จที่ยั่งยืน ในโลกที่หลายคนแข่งขันกันเพื่อความสำเร็จและสถานะทางสังคม คนที่ถ่อมตัวจะไม่ถูกหลงไหลไปกับความสำเร็จหรือการยกย่องจากผู้อื่น แทนที่จะมองความสำเร็จเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้ให้ได้นานที่สุด เขาจะมองว่าความสำเร็จคือผลลัพธ์จากการทำงานหนักการเรียนรู้ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จที่ยั่งยืนคือความสำเร็จที่ไม่หยุดอยู่แค่ในจุดเดียว แต่คือการเติบโตและพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านของชีวิต การพัฒนาความคิดและทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น การทำงานร่วมกันเป็นทีมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คนประสบความสำเร็จ คนที่ถ่อมตัวเข้าใจว่าการทำงานเป็นทีมไม่ใช่แค่การแบ่งหน้าที่ แต่คือการเคารพและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การทำงานร่วมกันในบรรยากาศที่เปิดกว้าง และเต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ช่วยให้เรามองเห็นมุมมองใหม่ๆ และพัฒนาวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่ถ่อมตัวมักจะไม่ขัดแย้งหรือยึดติดกับความคิดของตัวเองอย่างมาก แต่เขาจะพร้อมปรับตัวและยอมรับวิธีการที่ดีกว่า การสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง การสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริงคือการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันไม่ใช่แค่การมุ่งหวังผลลัพธ์ที่รวดเร็ว แต่คือการเดินทางที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ความทุ่มเท และการปรับปรุงตัวเองในทุกๆวัน คนที่ถ่อมตัวจะเข้าใจว่าเส้นทางความสำเร็จไม่เคยตรงหรือราบรื่น แต่เป็นเส้นทางที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ การยอมรับและเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง การสร้างความสมดุลในชีวิต หนึ่งในสิ่งที่คนที่ถ่อมตัวมักมีคือความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและอาชีพ พวกเขาไม่ยึดติดกับงานหรือความสำเร็จในอาชีพจนเกินไป แต่ให้ความสำคัญกับชีวิตส่วนตัวความสุขและความสัมพันธ์ที่ดี การหาสมดุลนี้ทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น และทำให้เราไม่สูญเสียตัวตนในกระบวนการของการไล่ตามความสำเร็จ การถ่อมตัวทำให้เรารู้จักให้คุณค่าแก่ทุกด้านของชีวิต ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในงานหรือการศึกษา หรือความยิ่งใหญ่ของตำแหน่ง แต่รวมถึงความสัมพันธ์ที่ดีและความสุขภายในใจ การเป็นตัวของตัวเองในทุกสถานการณ์ ความถ่อมตัวยังทำให้เรามีความมั่นใจในการเป็นตัวของตัวเอง มันช่วยให้เรามีความกล้าที่จะยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง และไม่ต้องพยายามเป็นใครที่เรากลัวว่าจะไม่สามารถเป็นได้ เมื่อเราถ่อมตัวและรับผิดชอบในการกระทำและคำพูดของเรา เราจะรู้สึกถึงความสบายใจ และมีความสุขในทุกการตัดสินใจ สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากความสำเร็จและความถ่อมตัว ความสำเร็จที่แท้จริงคือการมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและการเติบโต มันไม่ได้วัดจากการมีชื่อเสียงหรือสถานะที่สูง แต่มันวัดจากการที่เราได้ใช้ชีวิตในทางที่ดีและมีคุณค่า คนที่ถ่อมตัวจะเข้าใจว่าเขามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาอยู่เสมอ และไม่ว่าความสำเร็จจะมาถึงเร็วหรือช้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเดินทางนั้นๆที่เต็มไปด้วยการเติบโตและการเรียนรู้ การให้เกียรติผู้อื่นและการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี การถ่อมตัวยังช่วยให้เราสามารถให้เกียรติผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เมื่อเรายอมรับว่าคนอื่นก็มีความสามารถและประสบการณ์ที่มีค่า เราจะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนการทำงานร่วมกัน สิ่งนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้และความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้ทุกคนในทีมสามารถเติบโตไปพร้อมกัน การให้เกียรติผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า แต่ยังทำให้เราเองเติบโตจากการเรียนรู้จากคนรอบข้างด้วย ความสำคัญของการรักษาความสุขและความสงบในใจ คนที่ถ่อมตัวมักจะไม่ถูกความสำเร็จหรือการวิจารณ์จากผู้อื่นมากเกินไป พวกเขามีความสามารถในการรักษาความสงบในใจ และมีความสุขในทุกสถานการณ์ การไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่น หรือความสำเร็จที่ได้มาทำให้เราสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความท้าทายได้ และไม่เสียสมดุลในชีวิต คนที่ถ่อมตัวรู้ว่าความสุขไม่ได้มาจากการไล่ตามสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการยอมรับตัวเองและการอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง การพัฒนาในทุกด้านของชีวิต ความถ่อมตัวไม่เพียงแต่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองในด้านอาชีพ แต่ยังช่วยให้เราเติบโตในด้านส่วนตัวและจิตใจ คนที่ถ่อมตัวจะรู้ว่าเราควรพัฒนาในทุกด้านของชีวิต ไม่ใช่แค่การทำงานหรือการเรียน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง การให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและร่างกาย และการใช้ชีวิตที่มีความหมายที่แท้จริง การไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยทำให้เราประสบความสำเร็จในอดีต แต่กลับยอมรับการเรียนรู้ใหม่ๆ ทำให้เรามีโอกาสเติบโตไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนมากขึ้น การสร้างมุมมองที่ดีต่อชีวิต การมีมุมมองที่ดีต่อชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาความสำเร็จที่ยั่งยืน เมื่อเรามีทัศนคติที่ดีและมองโลกในแง่บวก เราจะสามารถรับมือกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ การมองว่าทุกปัญหาคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ทำให้เราสามารถเอาชนะอุปสรรค และเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ คนที่ถ่อมตัวมักจะมองโลกในแง่ดีและไม่ยึดติดกับความคิดเชิงลบ พวกเขารู้ว่าทุกการเดินทางในชีวิตคือการเรียนรู้ และแต่ละก้าวคือโอกาสในการเติบโต การทำงานอย่างมีจุดมุ่งหมาย คนที่ถ่อมตัวมักจะทำงานอย่างมีจุดมุ่งหมาย พวกเขาจะไม่ทำงานเพียงเพื่อเอาชนะหรือได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แต่ทำงานเพื่อพัฒนาตัวเองและทำให้โลกนี้ดีขึ้น พวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาชนะคนอื่น แต่จากการทำสิ่งที่ถูกต้องและมีคุณค่า การทำงานที่มีจุดมุ่งหมายจะช่วยให้เราไม่รู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้ เพราะเรารู้ว่าเรากำลังทำสิ่งที่มีความหมายและส่งผลดีต่อสังคม ความสำเร็จที่แท้จริงมาจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในที่สุดความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการสร้างภาพลักษณ์ หรือการได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่มาจากการที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้ เมื่อเราพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มเห็นว่าความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่การมีสิ่งที่มากมาย แต่เป็นการได้ใช้ชีวิตในทางที่มีความหมาย การถ่อมตัวคือกุญแจที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สมดุลและมีความสุข และมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราไม่หยุดพัฒนาและเรียนรู้ไปจนตลอดชีวิต การพัฒนาตัวเองไม่เคยหยุดนิ่ง และมันคือการเดินทางที่คุ้มค่าและมีคุณค่า การรักษาความยั่งยืนในการเติบโต การเติบโตในชีวิตเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุดคนที่ถ่อมตัวรู้ดีว่าไม่สามารถหยุดพัฒนาตัวเองได้ แม้จะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว พวกเขาก็ยังคงต้องพยายามหาวิธีที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด และการถ่อมตัวช่วยให้เรามองเห็นจุดที่เรายังสามารถพัฒนาได้ การรักษาความยั่งยืนในการเติบโต ไม่ได้หมายความว่าเราต้องประสบความสำเร็จทุกครั้ง แต่หมายถึงการพยายามและเรียนรู้จากทุกสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง การพัฒนาในด้านอารมณ์และจิตใจ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการดูแลอารมณ์และจิตใจของตัวเอง คนที่ถ่อมตัวมักจะเข้าใจว่า การมีอารมณ์ที่สมดุลและจิตใจที่สงบเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิต การฝึกฝนทักษะในการควบคุมอารมณ์ และการจัดการความเครียดทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ถ่อมตัวมักจะไม่พยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ไม่ดี แต่จะเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างมั่นคงและสงบ การพัฒนาความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ คนที่ถ่อมตัวไม่เพียงแต่พัฒนาตัวเอง แต่ยังมีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การที่เรารู้จักการถ่อมตัวและยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง สามารถทำให้ผู้อื่นเห็นว่าแม้ในขณะที่เราไม่สมบูรณ์แบบ เราก็ยังสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้ การสร้างแรงบันดาลใจไม่จำเป็นต้องมาจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการเป็นแบบอย่างในทุกๆการกระทำ การมีทัศนคติที่ดีและการเรียนรู้จากความล้มเหลว สามารถกระตุ้นให้คนรอบข้างเห็นคุณค่าในตัวเอง และพวกเขาจะรู้สึกว่าพวกเขาสามารถทำได้เช่นกัน